ท้ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมจะนำพิมพ์ฐานแซมมาเทียบดูว่าระหว่างพิมพ์ฐานแซมกับพิมพ์ฐานคู่เนี่ย แตกต่างกันตรงไหนนะมาดูมาแยกกันนะครับ ว่าการเทียบเคียงของพิมพ์ฐานแซมกับพิมพ์ฐานคู่เนี่ย เห็นไหมครับ จะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย เพราะอะไร ครับสวัสดีนะครับ เอฟ ซี Fanpage ของอ้วนลอยฟ้าทุกท่านนะครับวันนี้ผมได้นำยอดพระเครื่องแห่งแผ่นดินสยามครับจะเป็นใครไปไม่ได้ครับพระองค์นี้เลยครับ ของเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ฐานคู่นะครับ นี่เลย นะครับวันนี้เรามาเรียนรู้พิมพ์ทรงพอสังเขปกันนะครับว่าพระพิมพ์ฐานคู่นะครับดูยังไงและเดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมจะนำพิมพ์ฐานแซมมาเทียบดูว่าระหว่างพิมพ์ฐานแซมกับพิมพ์ฐานคู่เนี่ย แตกต่างกันตรงไหนนะมาดูมาแยกกันนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับว่า พระพิมพ์ฐานคู่นั่นเองนะครับก็ตรงเนี้ยฐานชั้นที่ถ้านับจากเข่าลงมานั้นหนึ่ง สอง สาม สามกับสองเนี่ยจะห่างกันแต่สามกับสี่เนี่ยจะชิดกันเห็นไหมเป็นคู่เป็นเส้นเลยนะฮะและตรงนี้จะเป็นคล้ายๆตัวยูด้านหลังเนี่ยฮะเป็นคล้ายๆตัวยูเป็นแบบเห็นปะ ถ้าเป็นฐานแซมตรงนี้เป็นสำเภา นี่ฐานด้านล่างเห็นไหมครับอันเนี้ย เป็นพระที่ขึ้นจากกุมาตอนปีพศสองพันห้าร้อยเห็นไหมครับจะมีขี้กุดำๆเขาเรียกดินขี้เป็ดติดอยู่ที่องค์พระเล็กน้อยนะฮะองค์นี้ถือว่าเป็นติดติดอยู่เล็กน้อยมากแล้วก็เป็นพระที่พิจารณาดูแล้วก็คือเป็นพระที่ดูแล้วเข้าใจง่าย ไม่มีอะไรซับซ้อนซ่อนเงื่อนเพื่อนงงนะครับจากจากที่ ดูดูมาเพราะว่า องค์นี้เป็นพระที่เข้าใจง่ายง่ายมากๆ นี่ด้านหลัง นะ เห็นด้านหลังไหมเนี่ยปึกปักเลย นะครับก็บ่งบอกถึงความเก่าเป็นความเนื้อหาจัดจ้านว่าอย่างนี้คือ เป็นพระที่มีเนื้อหาจัดจ้านมากๆเห็นไหมครับ อันนี้ด้านข้าง เห็นไหม เห็นไหมครับ หน้าอกเนี่ยเห็นป่ะฐานคู่เนี่ยเขาแขนเขาจะค่อนข้างที่จะกลมๆเห็นป่ะ แล้วก็ พระกันหรือพระใบหูเนี่ยเขาจะอยู่ ชิดที่ใบหน้าเห็นไหมครับ เห็นไหม เนี่ยหูฝั่งซ้ายเนี่ยชิดใบหน้าหูฝั่งขวาเนี่ยจะห่างใบหน้าเล็กน้อยแล้วจะติดกระไหล่เห็นปะ อันนี้ก็เป็นเส้นซุ้มที่ขึ้นไป และเข่าเนี่ยถ้าเป็นฐานคู่เนี่ยเขาจะเป็นจะเป็นเขาจะเป็นเส้นแค่แค่เส้นขีดขีดเข่าก็จะไม่เป็นตุ่มเหมือนฐานแซมเห็นไหมเป็นแค่เส้นขีดขีดเห็นไหมครับ เพื่อนๆจะเห็นได้เลยครับเป็นเส้นขีดขีดเห็นไหม แล้วก็ดูเนื้อหา ขี้กงขี้กุคาบความเก่ามันหนังกระเบนเนี่ยเป็นเมือกๆเนี่ยนะก็สามารถที่จะไปพิจารณาดูความเก๊แท้ได้นะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆก็พยายามดูมีก็พยายามดูพลิกหน้าพลิกซ้ายพลิกขวาพลิกหน้าพลิกหลังดูให้มัน เออเขาเรียกอะไรอ่ะให้เกิดความชำนาญนะครับ เมื่อเกิดความชำนาญแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะไปต่อยอดดูอย่างอื่นได้อีกมากมายนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ด้านข้าง เห็นปะ คือพิมพ์ทรงก็ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนหรอกครับพยายามดูพิมพ์ให้ให้ถูกและดูแล้วเข้าใจก่อนพอพิมพ์ถูกเนี่ยก็ค่อยไปดูเนื้อหาและมวลสารเอานะครับ เห็นปะนี่ด้านข้างอีกข้างหนึ่งเห็นปะมีดินขี้เป็ดเล็กน้อยเห็นปะ อันนี้ด้านด้านก้น นี่เห็นปะเขาจะไม่ตรงทีเดียวแบบตัด slope slope คือพวกเนี้ย ก็จะไม่เหมือนกันสักองค์นะฮะ นะครับจะเหมือนกันตรงที่เนื้อหาเนี่ยแหละนี่ด้านด้านบนเห็นปะ นี่ ก็เป็นเนื้อหาเห็นปะแล้วตรงนี้เป็นเส้นนะครับพิมพ์เส้นสเกลก็จะมีเส้นวิ่งเห็นปะ บางขุนพรหมเนี่ยมีเส้นวิ่งแค่ทุกองค์เห็นปะข้างบนก็มีเส้นวิ่งปิ้นปิ้นปิ้นขึ้นมาเห็นปะขอบข้างปิ้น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  ตรงนี้นะก็สามารถที่จะไปพิจารณาดูความ ความถูกของพิมพ์แม่พิมพ์ได้ เพื่อนๆนะครับก็พยายามเล่นพระเนี่ยพยายามอย่าอย่าเล่นที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะที่เราไปเล่นแต่ดูในแต่ในหนังสือบางคนเอาให้ผมดูมากมายเลยแต่ไม่สามารถที่จะแยกแยะขนาดของความเป็นพระแท้ได้เพราะบางครั้งที่ผมเห็นโอ้โหพระองค์เบิ่มเลยเขาบอกว่าแท้เนี่ยพิมพ์มันถูกต้องคืออันดับแรกเลยขนาดต้องถูกก่อนเพื่อนๆต้องเห็นของแท้บ่อยๆก่อนเกิดให้เกิดความชำนาญ ก็อย่างที่ผมบอกไปตลอดตลอดว่าบางครั้งเนี่ยเราหลับตาเดินเข้าบ้านตัวเองอ่ะถามว่าสิ่งแรกที่เราจะเดินเนี่ยเราจะชนสิ่งของนั้นไหม ถ้าเราผ่านประตูมาแล้วถ้าเป็นจินตนาการตามจินตนาการของเราเนี่ยถ้าเป็นบ้านของเราเองเนี่ยผมว่าถึงมันจะชนมันต้องชนที่แบบที่มันน้อยมากถูกไหมครับ หรืออาจจะไม่ชนเลยด้วยซ้ำเพราะเพราะว่าเรามักคุ้นกับบ้านของเรา เพราะเราจะรู้เลยว่าไอ้ขวามือนี่เป็นตู้เย็นนะไอ้ไอ้ตรงนี้เป็นเอ่อ ตรงนี้เป็นเตียงนะตรงนี้เป็นโต๊ะนะเราจะรู้เลยว่าตรงตรงไหนเป็นตรงไหนของมุมบ้านเราถูกไหม จะก้าวมากี่ก้าวเราจะจินตนาการได้ถูกไหมครับเพราะเราเคยเห็นมันเห็นมันอยู่ทุกวันเห็นมันอยู่ตลอดแม้แต่กระทั่งหลับตาเนี่ยก็ยังนึกถึงว่าเราจะต้องจะต้องมาชนสิ่งของนั้น ก็เหมือนพระเครื่องเหมือนกันถ้าเรามีความชำนาญได้ดูของแท้บ่อยๆจนเกิดเป็นความชินตา บางครั้งคนส่งรูปภาพมาเฮ้ยทำไมอ้วนลอยฟ้าถึงดูพระเร็วๆจังวะ ดูแล้วตอบเลยมันแท้เหรอมันเก๊เหรอมันเก๊ยังไงบางคนหลายท่านถามผมว่ามันเก๊ยังไง นะผมจะบอกเลยนะครับว่าผมดูเนี่ยจนเกิดความชำนาญแล้วก็เหมือนกับว่าพูดตรงๆเลยเหมือนกับว่าพอดูปุ๊บเนี่ยเหมือนกับหลวงปู่ยักหน้าให้อ่ะ <laughs> นะครับเฮ้ยพิมพ์ใกล้เคียงก็ถึงจะมาดูลองขยายดูพิมพ์ใกล้เคียงก็ลองขยายดูว่าอย่างเงี้ยมันแท้หรือเปล่าแล้วก็มันมันมีความเข้าใจเดียวกันหรือเปล่าว่าว่าดูง่ายจริงอย่างที่เขาเล่าว่าหรือเปล่า จริงๆไม่มีอะไรซับซ้อนหรอกครับคือเราดูแล้วเราเข้าใจเนี่ย ตำราแท้เนี่ยมันก็เป็นตำราเล่มเดียวกันหมดแหละนะครับส่วนใครจะเข้าใจอย่างไรแบบไหนเนี่ยก็อยู่ที่มุมมองของแต่ละคน อยู่ที่การเรียนรู้ของแต่ละคนการเรียนรู้รวบรัดเนี่ยก็ก็อยู่ที่การผมว่า ความชำนาญเนี่ยเกิดจากการดู ซ้ำไปซ้ำมาบ่อยๆจะเกิดความชำนาญอย่างแน่นอนเหมือนกับการที่เราเดินหลับตาเดินเข้าบ้านถ้าเป็นบ้านเราก็แทบจะไม่ชนละสิ่งของสิ่งนั้นๆแน่นอน ถูกไหมครับเพราะว่ามันเกิดความชำนาญนะ ก็ วันนี้ ก็ถือได้ว่าเป็นวันที่แสนดีสำหรับผมนะเพราะผมเนี่ยทุกครั้งที่ผมได้นำเอาพระสมเด็จของเจ้าคุณสมเด็จพระโตพรหมรังสีมาอธิบายเนี่ยผมจะบอกเลยว่าเป็นวันที่แสนดีสำหรับผมเพราะว่าผมยังมีโอกาสได้ขยายกิตติศัพท์เจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีที่ผมเคารพรักนะวันนี้เดี๋ยวผมจะนำเอาพิมพ์ฐานคู่เนี่ยมาให้เพื่อนๆเทียบเคียงกับพิมพ์ฐานแซมองค์นี้เลย นี่ เห็นไหม เห็นไหม นะครับเห็นไหม ว่าการเทียบเคียงของพิมพ์ฐานแซมกับพิมพ์ฐานคู่เนี่ย เห็นไหมครับ จะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย เพราะอะไร พระกันใบหูถ้าเป็นฐานคู่หูฝั่งซ้ายจะห่างใบหน้า ฝั่งขวาจะอยู่ กลางใบหน้าเลยเห็นปะแต่ถ้าเป็นฐานแซมอยู่จะอยู่ตรงระหว่างติ่งหูลงมา แล้วก็แขนเนี่ยฐานคู่จะเป็นกลมๆแขนฐานแซมจะเป็นกว้างๆเห็นปะ หนึ่งนะ อ่ะผมบอกให้อันที่หนึ่งนะ ฐานคู่แขนจะโค้งๆฐานแซมแขนจะกว้างๆสอง ฐานคู่เข่าจะขีดขีดฐานแซมเข่าจะเป็นตุ่มๆสาม อาสนะรองนั่งหรือว่าฐานรองนั่ง ฐานคู่จะยาวมาเกือบเกือบจรดซุ้มหรือบางอันบางองค์ชนซุ้มเลย ส่วนฐานแซมเป็นแค่ขีดขีดลงมาอยู่ตรงช่วงหัวเข่าไม่ทะลุจากเข่าไปติดซุ้ม สามนะ สี่ฐานคู่ จะ ตรงนี้ นับจากเข่าลงมาหนึ่ง สอง สาม สี่ สามกับสี่จะชิดกัน สองกับสามจะห่างกันส่วนฐานแซม เป็นขีดขีด เป็นขีดขีดบางๆแล้วก็ขีดที่สามจะทึบๆแล้วก็ไปขีดบางๆแล้วก็ไปถึงฐานสิงในฐานแซมเห็นปะ จุดที่ห้าซุ้มฐานคู่จะบางกว่า ฐานแซมเห็นไหมครับ ทั้งห้าจุดนี้เพื่อนๆสามารถที่จะไปนำเป็นเป็นทริคดูได้เลยว่าฐานแซมกับฐานคู่แตกต่างกันอย่างไร ตรงนี้ไม่ยากเลยนะครับ คือถ้ารู้พิมพ์ไว้เนี่ยบางครั้งบอกพิมพ์ผิดก็ผิดราคา รู้ไว้ ไม่เสียหายแน่นอน วันนี้น้องอ้วนลอยฟ้าก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับชมน้องอ้วนมาแล้วก็ติดตามผมทุกๆทางที่ขึ้นอยู่ด้านหน้าจอนี้เสมอมานะครับ ก่อนจากกันในวันนี้นะครับขออำนาจบารมีความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีที่ผมเคารพรักนะครับและพระคาถาชินบัญชรที่ผมสวดทุกๆวันให้เพื่อนๆไปไหนขอเจอแต่คนดีมีแต่คนรักมีแต่คนเมตตาปราศจากความทุกข์ความโศกโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ เฮงตลอดปีและก็โชคดีตลอดไปเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับสำหรับเพื่อนๆ ที่เข้ามารับชมผมในวันนี้ ฝากไปบอก เอฟ ซี แฟนเพจทุกท่านด้วยนะครับ ผมมีค่าแนะนำให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกท่านทุกคนสำหรับคนที่นำพวกเพื่อนบ้านพวกพ้องมา จนนำไปสู่การซื้อขายที่ร้านคุณพระคุ้มครองสาขาจังหวัดนนทบุรีแห่งนี้ อาทิตย์ที่แรกของเดือนและที่สามของเดือนพบเจอผมนะครับตรวจเช็คพระฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นครับพร้อมอาหารการกินอย่างครบเครื่องนะผม ร้านผมเดินทางสะดวกสบายนะครับอยู่ตรงข้ามร้านอาหารเสน่ห์ปลาจวักอยู่ติดกับเวียงพระรามห้าอยู่ฝั่งเดียวกับมหาลัยราชพฤกษ์ผ่านหน้ามหาลัยไม่เกินสามร้อยเมตรจะเห็นร้านผมป้ายแดงๆผมทำมืออย่างนี้ครับผมแล้วพบกันนะผมขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมผม